วันนี้เรามาถึงร้าน ตำกระเทยแล้วนะคะ วันนี้ทำบุญฉลองร้านนะคะบรรยากาศ ที่ร้านก็จะประมาณนี้ นะคะ มีระนาดด้วยนะคะ มีระนาด ยิ้มหน่อยค่ะสวัสดีค่ะ พี่แอมยิ้มหน่อย หน่อยครับบรรยากาศในงานนะคะ บรรยากาศในงาน เลยประมาณนี้เลยใครรู้ว่าหล่อสวยดูกล้องหน่อยแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะพี่เอาแล้ว ทรงไหนคะทรงไหน ทรงไหนคะเนี่ย
ทรงยังไม่สั่ง
ทรง <laughs> สวัสดีค่ะทุกๆคนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวขอ8 นาทีก่อนนะคะ ขอ8 นาทีก่อนนะ อันนี้บรรยากาศนะคะบรรยากาศงานอันนี้ช่วงเย็นนะคะ งานอันนี้ช่วงเย็นนะคะ จะมีการประกวดนะด้วยนะคะ ตำ ข้างในร้านใหญ่อยู่นะคะ ร้านใหญ่อยู่นะคะ อันนี้ข้างหน้าเราจะเป็นพิธีสงฆ์ ข้างหน้าจะเป็นพิธีสงฆ์ หนูต้องอยู่ใกล้ๆพระ หนูไปข้างหน้าก่อนนะหนูต้องอยู่ใกล้ๆพระ
พระอยู่ทางนู้นไม่ได้เห็นรถโล้นอยู่ไม่ใช่พระอยู่ทางนู้น เห็นรถโล้นเดี๋ยวแกไป
<laughs> ข้างหน้าจะเป็นพิธีสงฆ์นะคะข้างหน้าจะเป็นพิธีสงฆ์ ร้านตำกระเทยร้านตำกระเทยเป็นไงบ้างคะ
สุดยอดครับ
ทรงเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
ตรงดีตรงดี
ทรงสั่งยังคะ
ตรง
<laughs> โอ้ยคืออยู่ไหนแท้
ดีครับ
โอ้โหวันนี้นายมา
เมื่อคืนอยู่กัน
วันนี้
จนดึกเลยเมื่อคืน
ใช่ไหมคะนายมางานอะไรคะเนี่ยนายมางานคะนายมางานใคร
เมา มา งานทำบุญร้าน
ครับ
น้องแอมเนาะ
ครับปีนี้เป็นปีที่7
แอม ปีที่
ใช่ไหมคะ
ปี 7แล้ว
7ที่เขาจับ
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ทำบุญร้านนะ
ครับผม
ถ้าบวชลูกชายไม่เชิญพวกหนูไป
ไม่ได้ต้องให้นายไปแบกไอ้สะพายบาท
จะโกรธ แล้วเดี๋ยวหนูจะรับทำสินทานเองด้วย
รอบแรก แต่ เราก็ขอโทษนายด้วย
ทำไม
คุณหญิงด้วย มีงานอะไร ดูแลน้องตลอด ดูแลทีมงานอรชรตลอดอรชรไปงานอะไรต้องดูแล
<laughs> โอเค
ดูแลกัน
ยังไม่ได้ดูแลนายกับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่
คุณนายเลย
ไว้มีโอกาสก็เต็มที่
เป็นไรแต่บวชลูกชายบอกเลยนะเอ็มจะรับทำสินทาน สินทานของเอ็มเป็นริบบิ้นแก้วอย่างดีเลยนะของเอ็มไม่ธรรมดานะเดี๋ยวใส่สินทานให้นั้นพร้อม
ครับผม บอกให้รู้เลยว่าทีมงานอรชรเชิญยิ้มชัยยาเชิญยิ้มคุณดอกเชิญยิ้มคุณแอมตามกระเทยนี่เป็นน้องนายน้อง เอ็มตลอดเลย
ก็ขอบคุณพวกพี่ๆด้วยนะคะ
ที่หนึ่งตลอด
มิตรภาพดีๆขอบคุณด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับครับ
นี่นะคะบรรยากาศในร้านอันนี้เป็นโคศพใช่ไหมคะเนี่ยโคศพใช่ไหมคะโคศพงานวันนี้เอ้ยหล่อวิต้องบอกว่าหล่อหรือน่ารักดีอะ นี่นะคะคนก็จะมากันเยอะอยู่นะคะ จะสวยจะบรรยากาศจะแบบมีระนาดนะคะ ที่นี่ก็จะแบบใช้เป็นระนาด เดี๋ยวนี้โอ้ย มาสู่
ผมอื่นก็รอนะอื่น
นี่นะคะ อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรไม่รู้นะคะ ประมาณเนี้ยที่เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ จะเป็นดอกไม้บรรยากาศในร้าน อันนี้พิธีสงฆ์เราเลี้ยงเพลพระนะคะ เลี้ยงเพลพระ อันนี้เลี้ยงเพลพระ นาย ไปทำไม จะถ่าย โอเค อันนี้จะถ่ายหรือว่าไง ทำไมเขาเรียกไปทำไมเนี่ย
อ๋ออยากให้แม่สัมภาษณ์
อ๋อเหรอ จะให้สัมภาษณ์ โอเค
แม่สัมภาษณ์คลิปมาดิ
โอเค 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 โอเค
เก็บมาก่อนให้ชอยก่อนเก็บมาด้วย
เดี๋ยวมาด้วย เดี๋ยวมาด้วย ทีมเรา อันนี้ทีมของเรา
อืม
เราถ่ายเลยไอ้นายลงยูทูบก่อนเด็ดครบแล้วมา
นี่ค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ชอน
สวัสดีจ้า
ขอฝากช่อง YouTube นะคะ ไม่ได้ทำกิจการนะคะ ทำไว้ดูตอนแก่
ทำแก้เหงาเนี่ยแก้เหงาทำแก้เหงา
ตอนแก่
อันนี้ทีมงานน้องๆของเรา
โอเค
เก็บไว้ ถ่ายไว้เก็บเป็นที่ระลึก
ระลึกระลึกระลึก
เก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆ
น้องๆสาวเหลือน้อยใช่ไหม
ครับน้องสาวเหลือน้อย
สาว สองสาวเหลือน้อย
เดี๋ยวปีหน้าแซยิดแล้ว
สาวใช่สาวเหลือน้อยเพราะอายุเยอะแล้วและที่สำคัญสาวไว้ข้างหลัง
นี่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 
แล้วเขาเรียกแท็บ
สาวไว้ข้างหลัง
เดี๋ยวเห็นว่าจะมีงานบวช จะบวชลูกเขาจะบวชลูกเขากัน
เดี๋ยวบวชหลานก่อน
ปีไหนปีไหน บวชใครเอาตรงๆบวชใคร
บวชหลานอรชรก่อน
เมื่อไหร่
อ๋อนี่เหรอ หลานก่อน
ไม่พี่ชอนคือเอ็มมาเห็นสินทานเอ็มหรือยังเอ็มทำสินทานเอ็มจะได้ทำล่วงหน้าให้
อันนี้เราอายาเราไม่ต้องบอก
คือ เราอะ
ให้เจ้าตัวเขาบอกเองเลยให้
ใช่
ให้เจ้าตัวเขาบอก
เจ้าตัวเขาบอกเอง
ใช่
เอง
เลย
เนี่ยแสดงว่าเขาจะไม่บอกแสดงว่าเขาจะไม่บอก
เกรงใจและอย่างหนึ่ง
เออ บอกนะบอก
ต้องบอก
ต้องบอก
เอางี้นายไม่ได้อะไรนะ
แล้วมัน
พิจิตรอุตรดิตถ์ไม่ได้ไกลนะพิจิตรอุตรดิตถ์
คุยกันเองเลยนี่ คุยกันเองเลย คุยกันเองเลยอาจจะบวชใครวันไหนเมื่อ
ใช่
อันนี้ไม่เกรงใจ
ไหร่ นี่
ไหนไหน
อันนี้ไม่เกรงใจ
นี่
อ๋อนี่ไงนี่ไง
วันที่
อุ้ยแล้วก็ไม่บอกด้วยนะแล้วก็ไม่บอก
เออฮะ
21นี้
21 นี้เอง
หลาน
หลาน
วันเดียว
21 21
21เนี่ย
ลูกน้องสาวเขา
วันเดียว
ลูกน้องสาวเขาไอ้ที่
หลานใกล้ๆ
พ่อ
มีปัญหา
มันตาย
ทันสินทานหนูยังเยอะ
พ่อ
ที่บ้านพิจิตร
ใช่ครับ
บ้านนั่นแหละหลังเดิม
ที่บ้าน
สะพานหินเลย
เลย
นายไอ้บ้านใหม่ๆอ่ะ
แต่
ใช่ครับนั่นแหละครับ
จัดที่วัด
จัดที่วัดเลย
จัดที่วัด
วัด
แล้วไปป่ะเนี่ย
วันเดียวจบ
ไปครับ
ไปดิ
ไปดิ
โอ้ยแอมไปหมดไป
พี่
หมด
หนูรับสินทานหาบหนึ่งหนูรับทำสินทานหาบหนึ่งหนูมีอยู่แล้วสินทาน
กัน
สินทานเงินโปรยทานนาคโปรยทาน
เดี๋ยวคุณนายเอาไปให้หาบนึงเอาไปช่วย
เดี๋ยวหนูเตรียมไปหาบหนึ่ง
หลานให้หาบนึง
เงินอยู่ในนั้นหมดเลยนะแล้วดูสินทานพ่อจับสิพ่อดูพ่อจับ
อันนี้เขาคุยไปดู นู่น ให้นายก็พาไปดู
จะเท่าถึงครึ่ง
นู่น
แม่น้อยหนึ่งน้ำหาไทย
ให้มัน
เมื่อสองคชสาร
เดี๋ยวหนูรับหาบนึง
พระวิหาร
เดี๋ยวหนูรับ เนี่ยจะไม่บอกนะเนี่ย
เกรงใจมันเกรงใจ
ไม่ใช่เกรงใจ
ป๋าจะไม่บอกนี่จะไม่บอกนี่จะไม่บอก
มันเกรงใจ
นี่
ผู้เป็น
เกรงใจ
ใหญ่
อันนี้พูดเลยว่าที่ไม่บอกว่าอะไร
ชาย
แม้แต่คนในโรงลิเกก็ไม่มีใครรู้
เพียง
ใช่ไหม
รบ
งานบวชงานบุญใหญ่
สยบพระทรงช
งานบุญใหญ่ต้อง
แล้ว
า
บอก
หลานแล้วเป็นต้องไปสะพายบาตร
ย แม้
เอาอานิสงส์
ใน
งานบวชบุญใหญ่ต้องบอก
ศึกรัก
ใช่ต้องบอก
พระยังยิ่งใหญ่
ก็ 9 โมง 8:30โกนหัวแล้วก็
อนง
พระสอนพระเทศเสร็จแล้วก็
โปร่งใจ พระอิ
จะประมาณว่า 10 โมงครึ่งก็จะมีกินหน่อย
อ๋อในวันนั้น
ทำกับข้าว
ในวันนั้น
อันนี้ของพ่อตาเขาว่าพ่อตาเขามีโต๊ะมา
บอกควร
12โต๊ะมั้ง
แอม
เขาออกเองเราก็บอกไม่เอาโต๊ะ ทำกับข้าวเอง
โอเค
ให้ช่วยกันทำลูกหลานช่วยกัน
บุญมันต้องบอก
มันไม่ใช่แบบความเกรงใจความเกรงใจกับเพื่อนเรารู้มันไกลนะทุกอย่างเลย
มันต้องบอก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไปพิจิตรใช่ไหมพิจิตร
เออ
พิจิตร
พิจิตร
ที่บ้าน
ไม่เป็นไร
สะพานหินสะพานหิน
ใช่ไม่เป็นไรไปได้ไปได้ต้องบอกแต่ว่าหนูบอกเลยนะว่าหนูรับซ้ำสินจานหาบนึงคงรู้อยู่เนาะคำว่าสินทานทางหนึ่งหาบ
เกิดโกยทานโกย
คือ
หนึ่ง
ทาน
เงินมัน
หาบหนึ่งที่โกยทาน
แล้วของหนูไม่ใช่ริบบิ้นธรรมดานะคะ ริบบิ้นแก้วนะ
ริบบิ้นแก้วริบบิ้น
ดอกนึงเนี่ยดอกนึงไม่ต่ำกว่า15หรือ20 บาทนั่นน่ะ ดอกนึง
แล้วก็จองไว้ก่อนตอนนี้จะ
เหลี่ยม
เดี๋ยวหนูทำให้เองเดี๋ยวหนูทำให้เองเดี๋ยวหนูทำให้เอง
ก็ด้วยความเป็นคือเราเกรงใจแล้วเราก็ไม่ได้บอกใครเนี่ยไม่ใช่พวก
เจ้าเปรมปรีกำลังโซภา
ศิลปินขนาดนี้ไอ้น้อง ศิลปินเบอร์แรกมึงนะ
ขนองละมุน
พี่ยา บวชหลานศิลปินเบอร์2อีเอฟ
ละม่อม ทั้งอินทรี
เดี๋ยว
แอมศิลปินเบอร์
เพิ่งแรกรุ่นเอ้ยว่าดังนรุณีอายุ 14
3แล้วก็เจโจโจ้ คือเนี่ยเอาพวกนี้โดยที่ว่าเราไม่บอกใคร เพราะว่า
แล้วพี่หน่องกำหนดเมื่อไหร่
นะ
เดือนไหน
ยัง
แต่ต้องบอกนะเนี่ยไม่บอก
เดี๋ยวโทรบอกเป็นเจ้าภาพคนแรกเลยเดี๋ยวจัด
ใน
ยังไงก็ได้ขอให้บวชเต็มองค์อ่ะ
เออ
เราจะจัดง่ายๆเรียบง่าย
ครับ
และหลานเนี่ย
ก็คือยังไงก็คือ
เขามีเมียมีลูกแล้ว
เป็นการบวช
ไม่เป็นไรก็บุญ
ตอนนี้เราก็มาคิดว่า
ไอ
อานิสงส์เกิดหมด
เป็น น้องชายไอ้เดียที่ตายไป
ได้
ระบำ
มีสองคนไอ้คนโตตายก็นี่ก็จะบวชให้ตายซะก่อนเสียชีวิตก่อน
น้องชายอ่ะที่
ที่
ขับรถมา
ไอคนที่บวชเนี่ย
ได้นั่นแหละ
ไอคนที่บวชเนี่ยเป็นน้องชายไอคน
โอเคโอเคทุกคน ลาคลิปให้หน่อย
น้อง
เสสังมังกลายาจา
ไม่ใช่ แหมมึงเอาหาตลอด
เสสังไง
เวลา
ลาคลิปให้หน่อย
เฮ้ยโชคดีเว้ย
หวานหวานเอาไปผู้หญิง
เอาโอเค